สวัสดีครับวันนี้พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ป.6 กันนะครับเรื่องเศษส่วนและทศนิยมครับถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปหน้าที่5นะครับต่อไปเป็นข้อที่2นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดเศษส่วน3จำนวนคือเศษ7ส่วน8เศษ9ส่วน10และเศษ17ส่วน20ข้อใดเป็นการเรียงลำดับเศษส่วนที่กำหนดให้จากน้อยไปมาก ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับโจทย์ให้มานะครับเศษส่วนที่ให้มา ส่วนไม่เท่ากันนะครับดังนั้นขั้นแรกจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับซึ่งจะต้องนำส่วนไปหาคลอนอนะครับขอทดไปตรงนี้แล้วกันนะครับคลอนอของส่วนคือ8นะครับ10แล้วก็20นะครับ การหาคลอนอนะครับ ถ้ามี3ตัวนะครับลองดูว่าสามารถหารพร้อมกันทั้ง3ตัวได้ไหมซึ่งก็มีนะครับทั้ง3ตัวนี้นะครับซึ่งก็คือ2นะครับ2 4เป็น8 2 5เป็น10แล้วก็2 10นะครับ ต่อไปนะครับ3ตัวไม่มีนะครับก็ลดลงมาทีละ1ครับเหลือ2ตัวอาจจะขอเลือกใช้2ตัวนี้แล้วกันนะครับซึ่งก็คือ5นะครับเอา5หาร4ไม่ได้ก็ชักลงมาก่อนนะครับ5 1เป็น5แล้วก็5 2เป็น10ยันก็เลือก2ตัวนี้นะครับ4กับ2ซึ่งก็คือ2นะครับ ก็2 2นะครับหารไม่ได้ก็ชักลงมานะครับก็2 1ถ้างั้นก็หมดแล้วนะครับอย่างน้อย2ตัวดังนั้นคอนอก็จะเป็นรูปตัว L แบบนี้นะครับ คอรนอส่วนของเรานะครับก็คือ2คูณ5คูณ2แล้วก็คูณ2 1ต้องคูณให้ดูไหมครับคงไม่ต้องนะครับ ก็2 5เป็น10นะครับอันนี้ก็ได้4นะครับ คูณกันมาได้40นะครับดังนั้นคอนอส่วนก็คือ40นะครับ ขั้นต่อไปนะครับจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ขอยกมานะครับมี7ส่วน8ตัวที่2มีเศษ9ส่วน10ตัวที่3มีเศษ17แล้วก็ส่วน20นะครับ จะต้องทำตัวข้างล่างนะครับว่าตัวส่วนนะครับทั้ง8ทั้ง10แล้วก็20ให้เป็น40นะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวนี้ครับคูณไปรอแล้วก็เขียนส่วนไปรอเลยก็ได้นะครับทุกข้อเลยครับคูณแล้วก็ เขียนส่วนไปรอนะครับ คูณแล้วก็เขียนส่วนไปรอเลยนะครับมาดูจำนวนที่1นะครับจำนวนที่1คือเศษ7ส่วน8นะครับคูณด้วย5ส่วน5นะครับ นั่นคือทำ ส่วนให้เป็น40คือ8คูณ5ได้40ต้องคูณที่จำนวนที่เท่ากันทั้งเศษและส่วนนะครับดังนั้น7คูณ5ก็ได้เป็น35นะครับ ตัวที่2นะครับเศษ9ส่วน10นะครับคูณด้วย เศษ4ส่วน4นะครับ10คูณ4ได้40แล้วนะครับ9คูณ4ได้36นะครับ ตัวที่3นะครับเศษ17ส่วน20ก็คูณด้วย2ส่วน2นะครับ20คูณ2ได้40นะครับ17คูณ2นะครับก็ จะได้34นะครับ เมื่อส่วนนะครับคือตัวล่างเท่ากันแล้วนะครับ ก็สามารถจะเปรียบเทียบตัวเศษหรือตัวด้านบนนะครับกันได้เลยนะครับโจทย์ให้หาจากน้อยไปมากนะครับดังนั้นตัวที่น้อยสุดก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวที่2คือ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวที่3แต่เวลาตอบนะครับจะต้องมาดูที่ตัวเริ่มต้นนะครับก็คือน้อยสุดคือ17ส่วน20นะครับซึ่งดูแล้วจะมีข้อ3กับข้อ4นะครับดังนั้นเป็นดูตัวที่2ครับเปรียบเทียบกันต่อครับคือ7ส่วน8นะครับ ข้อไหนครับ จะเป็นข้อที่4นี้นะครับ ข้อนี้ก็ง่ายนะครับหวังว่าจะทำถูกกันทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ